ล่าสุดทางด้านของประธานโอลิมปิกแห่งเอเชียนะคะผู้ที่มีเชื้อสายอินเดียที่ชื่อว่าราจาซิงเนี่ยแหละค่ะเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกบไทม์เอาไว้ในเช้าวันนี้นะคะเขาเองก็บอกว่าเขารู้สึกตื่นตะลึงเช่นเดียวกับคนทั่วโลกเลยนะคะสำหรับพิธีเปิดเอเชียนเกมหางโจวเอเชียนเกมในครั้งนี้นะคะซึ่งแน่นอนไม่เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีใครทำได้นอกจากจีนนะคะทุกคนตื่นตะลึงกันไปผู้ชมทั่วโลกเลยรวมทั้งตัวเขาเองที่อยู่ในสายกีฬามาอย่างโชกโชนนะคะเป็นถึงประธานรักษาการเนี่ยแหละค่ะก็แน่นอนนะคะเขาเองก็ตื่นตะลึงกับเทคโนโลยีต่างๆของจีนที่ยังไม่มีใครทำได้ขนาดนี้นะคะผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนค่ะแล้วสิ่งที่เขาประทับใจมากๆเขาได้กล่าวกับสื่อกบไทม์นั่นก็คือบัตรประจำตัวแบบไร้การสัมผัสค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งเขาบอกว่าเขา Amazing มากกับสิ่งนี้นะคะเพราะว่าอินเดียเองทุกคนรู้ดีว่าไม่ได้เป็นสองรองใครไม่ได้รองจีนไม่ได้รองตะวันตกนะคะเพราะว่าบอร์ดของ Microsoft เองนะคะบริษัทต่างๆที่เกี่ยวกับ IT เนี่ยก็มาจากอินเดียทั้งนั้นเลยและเขาคนนี้ก็ซิงเนี่ยเขาก็เป็นเชื้อสายอินเดียด้วยแต่เขายังยอมรับในความทึ่งอุปกรณ์อันชาญฉลาดที่เป็นบัตรประจำตัวแบบไร้สัมผัสที่จีนนำมาใช้ในงานเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ คิดดูนะคะนักกีฬาเนี่ย 12,000 นักข่าวอีก 10,000 นะคะ45 ประเทศและผู้ชมอีกเท่าไหร่คณะทำงานอีกเท่าไหร่นะคะพนักงานอีกเท่าไหร่คะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าออกการรักษาความปลอดภัยการยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่หากมาใช้บัตรตืดแบบดั้งเดิมเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่จะต้องรอเท่าไหร่จะต้องต่อแถวนานเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบัตรประจำตัวแบบไร้การสัมผัสเนี่ยก็ทำให้มีความสะดวกสบายการใช้บัตรประจำตัวแบบไร้สัมผัสเนี่ยยิ่งจะทำให้มีความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็ยังนำเสนอเทคโนโลยีของจีนได้อีกด้วยละค่ะเขาก็กล่าวว่ามันเป็นอุปกรณ์อันชาญฉลาดอย่างประหลาดใจมากๆเลยนะคะเขาก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งพิเศษแล้วก็สิ่งใหม่สำหรับเขานะคะก็อาจจะนำเทคโนโลยีนี้นะคะไปใช้ในขั้นตอนต่อๆไปด้วยละค่ะเขาบอกว่ามันสะดวกมากๆเลยนะคะโดยที่สามารถทุกคนที่จะสามารถเดินผ่านเข้าที่ใดก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีบัตรห้อยคอนะคะการสแกนเนี่ยใช้แบบไร้สัมผัสที่หางโจวนะคะเขาก็บอกว่าเมื่อคุณเดินเข้าโรงแรมเนี่ยคุณแค่เดินเข้าไปนะคะซึ่งประหยัดเวลามากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักกีฬาค่ะและเวลาแข่งขันเนี่ยจะต้องไปต่างสนามนะคะแค่เดินเข้าออกจดการ์ดแบบดั้งเดิมหรือว่าตืดการ์ดแบบดั้งเดิมเนี่ยก็เสียเวลามากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่สะดวกสบายด้วยค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะจึงทำให้สุดยอดมากค่ะไม่เสียเวลานะคะประหยัดแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยล่ะค่ะ